สวัสดีครับพบกับร้านหนุ่มประดับยนต์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำตัวกล้องหน้าบวกหลังนะครับ ติดรถยนต์นะครับ เป็น ตัวรุ่น BT 200นะครับเป็น Super HD 1296P นะครับเป็นจอ touch screen ขนาด 4 นิ้วนะครับ touch screen ขนาด 4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างตัว T709 นะครับแล้วก็ BT 200นะครับจะดูให้เทียบตัวกล่องกันก่อนนะครับ สเปค 1296P เหมือนกันนะครับ จอ 4 นิ้วเหมือนกัน touch screen เหมือนกันเลย ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยตัวเฟิร์มแวร์นะครับ ที่เขาทำมาเนี่ย จริงๆ ผมว่ามันต่างกันแค่ตัว body แค่นั้นเองนะครับ ความคงทนของ body นะครับ มันต่างกันแค่นั้นเอง เท่าที่ผมดูนะครับ ดูสเปคของเขา แต่ว่าความสวยมันก็อาจจะคนละแบบกัน เดี๋ยวมันแกะกล่องดูกันก่อนนะ ตัวอุปกรณ์ก็ทั่วไปนะครับ หลักการทั่วไปตัวกล้องขนาด 4 นิ้วนะครับดูตัว body ของเขานะครับ เป็น 170 นะครับ เลนส์ wide 170 จอ 4 นิ้วครับ touch screen ตัว ที่ติดกับกระจกก็เป็นเกลียวเล็กเหมือนกันนะครับ ก็ใส่เป็นตัวแปลงแบบกาว 3M ได้นะครับ แล้วก็ในชุดมีกล้องหลัง 5 เมตรนะครับ 720p แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ 12 ถึง 24 ใช้ได้ทั้ง 12 และ 24 โวลต์ รถกระบะทั่วไปเก๋งแล้วก็6ล้อนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไฟก็จะแปลงเป็น 12 โวลต์กันทั้งนั้นเนี่ยแล้วก็ตัวจุ๊บติดกระจก นะครับ ถ้าติดตั้งที่ร้านเนี่ย หรือว่าสั่งจากร้านเราก็จะให้เป็นเกลียวเล็กแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นกาว 3M นะครับในชุด แล้วก็อีกอย่างที่จำหน่ายพร้อมกันก็คือตัว Memory Card นะครับ32 GB แถมไปให้ในชุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เช็คหน้าจอให้ดูนะครับ ไปอย่างเร็วเลยนะครับ ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวอะแดปเตอร์นะครับอันนี้พอดีผมมีตัวแปลงแล้วก็ไฟจะขึ้นสถานะสีแดงนะครับ สถานะสีแดง นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ USB เข้าแบบนี้นะครับ เปิดหน้าจอมานะครับ มาละ หน้าจอเฟิร์มแวร์เหมือนกันเลยกับตัว T709 นะครับ ตัว body เนี่ย อาจจะวัสดุที่ทำอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับ ข้อดี คนละแบบกันนะครับ เรามาดู เริ่มแรกเลยเนี่ย นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ memory card ไฟสีแดงก็จะยังไม่กระพริบนะครับ ในการบันทึกเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันก่อนนะครับ กดเข้านะครับ touch screen ไปที่รูปเฟืองตัวนี้นะครับ ด้านบน ครับเข้าไป เหมือนกันเลยตัวฟังก์ชันเมนูการทำงานนะครับ การตั้งค่าต่างๆเนี่ยถ้า สั่งจากร้านเราหรือว่าติดตั้งที่ร้านเนี่ยก็จะตั้งค่าพื้นฐานไปให้นะครับ ก็จะมีการแก้ปัญหานะครับ มีวิดีโอ สองทิศทางนะครับวิดีโอสองทิศทางก็คือการบันทึกของเขานะครับ บันทึกหน้าและหลัง โอเค แล้วก็วิดีโอหมุนเวียนนะครับ ฟังก์ชันทั่วไปนะครับเหมือนกัน แล้วต่อไปเป็นการตั้งค่าวันที่เราไปที่ตัว home ต่อไปการตั้งค่าวันที่นะครับ ไปที่รูป home ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปบ้านตัวนี้นะนี่ นี่ครับ แล้วก็ไปที่เฟืองการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนดู นะครับ ตั้งค่าภาษาส่วนใหญ่จะเป็นภาษาไทยไปให้แล้วนะครับ นี่แล้วก็คลิกไปที่ตัวนี้วันที่นะครับ แล้วเราก็ปรับวันที่ให้เป็นปัจจุบันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วกดรูปโฮมออก ทีนี้การดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ ก็ไปที่การจัดการไฟล์ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นรูปวิดีโอมาทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นไฟล์ให้เลย แล้วก็ไฟล์รูปภาพเนี่ยเราไปดูที่ตัวนี้นะครับ การถ่ายภาพเดี๋ยวนะฮะเวลาเรากดเนี่ยชัตเตอร์ตัวนี้มันก็จะถ่ายนะครับ เวลาเราดูย้อนหลังนี่เราก็ไปที่การจัดการเหมือนกันนะครับ โอเค ไป กล้องหลังตัวนี้จะชัดนะครับ ผมว่าชัดเลยแหละเขาท่าดีอ่ะตัวเนี้ย มาดู ครับ นี่นะครับเราก็ใส่แจ็คตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็น3เขี้ยว แล้วก็กดเข้าไป เนี่ย รูปกล้องหลังก็จะโชว์ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราปรับหน้าจอมันจะมีตัวนี้นะครับ นี่ที่เป็นลูกศร เหมือน วงเวียนนะครับ กดเข้าไปมันก็จะปรับภาพ หน้าหลังนะครับ หน้าหลังอย่างละครึ่งจอ ตัวนี้กล้องหน้าอย่างเดียว นี่กล้องหลังอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับกล้องหลังนี่นะครับกล้องหลังกล้องหลัง กล้องหลังอย่างเดียว นะครับโอเค อันนี้ 80%ของพื้นที่หน้าจอนะครับ ปรับได้3แบบ นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้เวลาเราใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอยจริงๆนะครับ สายสีแดงตัวนี้กล้องหลังก็ไปต่อเข้ากับไฟสายเส้นบวก ของไฟถอย นะครับ แค่นั้นเอง พอเวลาเราใส่เกียร์ถอยปั๊บเซ็นเซอร์มันจะขึ้นหน้าจอนะครับ ไฟตัวนี้ LED นะครับ ของกล้องหลังเนี่ยตัวเนี้ย4ดวงเห็นไหมครับ มันก็จะช่วยในการส่องสว่างนะครับ ช่วยในการ มองเห็นโอเค ตัวนี้ ราคาเดี๋ยวมาสอบถามเอานะครับ อยู่ที่หน้าร้านนะครับผมพร้อมติดตั้งพร้อมอุปกรณ์ให้ครบชุดเลย มีของแถมให้ด้วย นะครับโอเค ตัวนี้ Super HD 1296P สเปคนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอ 4 นิ้ว นะครับ ความกว้าง ของเลนส์หน้า 170 องศา นี่นะครับ rear view การเตือนออกนอกเลนนะครับวน loop G sensor นะครับ record บันทึกเสียงให้พร้อม นะครับ โอเค ก็ตัวนี้ต่างกันนิดเดียวดูสเปคด้านหลังนะครับ กับ ที่ 709 นะครับผม ก็จะมีตัว แบตนะครับต่างกันไอตัว T709 เนี่ยมันจะ 200 มิลลิแอมตัวนี้มันจะอยู่ที่ 300 มิลลิแอมแต่ตัวนี้ไม่มีผลอะไรกับตัวกล้องนะครับ เพราะไฟเสียบกับตัวอะแดปเตอร์ช่องจุดบุหรี่อยู่แล้ว โอเคครับ ฝากด้วยครับ BT 200 นะครับ โอเคครับ ติดต่อร้านหนุ่มประดับยนต์นะครับ 0912678201 นะครับ ครับผม สวัสดีครับ